หาเราะป่าหาผัก หาเห็ดบดหาหน่อไม้จ้าสบงามแทะพี่น้องมากับพ่อเห็ดบดแล้วกับแม่น้องตี
สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็ดบด
นี่ งามงาม
พอดีแกงเนาะสัน
โอ้ยพอดีแกงซ้ำนี่นะ เออ ฝนตกปุ๊บเห็ดบดก็ออกพี่น้องจ้า
อ่ะ
เก็บ
ถุงยางนะปิวก็
เอาทุกอย่างมานำ
อืม เอาใส่เห็ดบด
สิไปหาฮักหน่อไม้ไผ่ใหม่พี่น้องจ้าแล้วก็มาหาเห็ดบดนำมาปะ เข้ามาแต่นี่ก็เจอขอนเห็ดบดเลยจ้าอุ้ยงาม พอดีแกงทั้งนั้นเลยแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง เห็ดบดเห็ดบด นี่
กำลังออกก็
แม่ กำลังงาม เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ก็เห็นก็งามป้า
ขนาดใหญ่ปานใดเนาะ
พอดีงามออกไวเนาะ เนี่ยพี่น้องฝนหักกระตกออกสปลาบเดียว ป้าเห็ดบดงามๆพี่น้องมึงนี่ งามไปเลย นี่ ขอนจะได้กระเพาะแกงเลยนะคะสำหรับข่อยกินผู้เดียวเด้อค่ะ งามพออ่อนๆหนึ่งพี่น้องเห็ดบดธรรมศาสตร์ นี่ แล้วก็สิไปหาหน่อไม้ไผ่ใหม่ เดี๋ยวนี้ไผ่ใหม่สุดซอกสุดมุมพี่น้อง
อืมดู
เห็ดปวกเซกิมในไผ่ใหม่กระกระเดีย
ยานบ่ได้กินดอกเห็ดปวกปีนี้
ส่งเขาก็ใหม่บ่
ไหนเบิด
เขาจูดกระกระเดียจูดจนแปนจูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนแปนบางหน้านะ
แต่ละปีนะจูดทุกปี นี่หมักจูดก็ดีนะ
ซูซีจูดดิ บ่หมายเขาก็ไปจูดรอบสอง แม่นเจ้าของหายเจ้าของหน้าดอกพี่น้องเอ้ยจูดนะ พวกนี่พม่าทั้งหลาย พวกหล่อป้าหล่อดง ป้าขอ หักกระย่างลงมาแต่ หลดไว้เห็ดเห็ดได้เห็ดปูดจนพอแกงนะพี่น้อง เออขอนเดียวก็พอแกงเลยนะคะ เออ ถ้าได้ลายแม่นกตีมันก็ซับไปขายค่ะ มันทักกันเริ่มออก
อืม
พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันนี่นะคะ มันคือเห็ดบดจ้า
เห็ดบดพี่เนาะ
ออกงามๆมึงเนี่ย งามแต่งามว่าพาพี่น้องมาหาเห็ดบด
อืม
เห็ดบดสวยๆ
ว้าพี่น่ะดอกยังไง
เห็ดบดก็ได้เกียบใบตองนะคะ นี่จ้ะ โอ้ยแดงงาม ใบตองทบไว้สวยจริงๆใบไม้โอ้ย
โอเค
นี่ นี่งามงาม งามอีหลี นี่ มันคือเห็ดบดนะคะ สวยจริงๆ ป้า
ยายถือถุงยางมา
<laughs> มันสิบ่มุ่นมันเอาไม้ทับนะ
เออ
มันสิเละมันสิเปื่อย
เอาเด้
โอ้ยงามเด้ นี่พี่น้อง เห็ดบดสบงามแต่ผู้สุดต่อ นี่เห็ดธรรมชาตินะคะพอดีแกงทั้งนั้น นี่ งามๆทั้งนั้นนะคะผู้ นี่ มันสวยจริงๆสวยเข้าไปถึงในป่านะ โอ้ย คือเห็ดบดนั่นเอง หอมหอม หอมไหมดีนี่ มึงเนี่ย ภาษาไทยเอื้อนเห็ดยังวะ เห็ดขอน เห็ดขอน ภาษาลาวเห็ดบดภาษาไทยเห็ดขอน
นี่เห็ดตัวออกก็มี
อ่าพอแกงแล้วจ้า ยุ่มยุ่มยุ่ม
เนี่ยเด้อ
พอดีแล้วมันอ่อนสำนีพอดีกิน เห็ดขอนนะคะไม่ใช่เห็ดขอนขาว เห็ดขอน งามไปหลีเหรอ ขอนมันสุ่มมันก็ออก หยุมเอาหยุมเอา หยุมเอาหยุมเอา ได้แกงหนึ่งนะคะ
เออโอเค
งามเลย มาดูเห็ดบดกันนะคะนี่ มันสวยมาก นี่งามๆเป็นจิมจีมกันอยู่ ฮักก็ออกใหม่ๆนี่ โพดโพไปเบิ่งน้ำแมงตีก็ได้ โพเต็มคออย่างนี้ก็ไม่ได้เก็บ ที่สุดของเห็ด อีเป็นยุ่มๆกันอยู่ <laughs> งามอีหลีมันแบบมันฮักก็ออกมาหลดงามเนาะ หรือแต่พอดีพอดีแกงเลย อันนี้ เป็นเป็น โถ เป็นสลามอยู่
หมานอยู่หมานอยู่
พี่ มึงเนี่ยโอ้ยงาม งามอีหลี เนี่ย เห็ดอ่อนๆ มาทางพี่แบบนี้ พี่แห่งกระดอกงาม หมุนป่าหาเห็ดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ เห็ดแต่พอดีงามๆหาเห็ดแล้วก็จะไปหาหน่อไม้นะคะ นี่นี่เป็นจีบจีมกันอยู่
หนาหนาเลย
ตั้งงามอีหลีดอกไม่แต่ดอกงามๆเนาะแบบ ไม่แต่ดอกพอดีแกงไม่แต่งามๆนะ หอมก็หอมหอมขับถีบพี่น้อง
อืมดอกใหญ่ๆไปแล้ว
แม่น โอ้แกงแต่เห็ดติกระแสบราคาบดทแกงหน่อไม้แกงเห็ดบด
อืม แกงใส่ผักติ้ว
แม่น
ผักติ้วก็
ถ้ามีขอนกับบุอึดพี่น้องเห็ด ที่สุดของเห็ดบดนะคะ หาเห็ดแล้วก็สิไปหาหน่อไม้พี่น้อง หากก็ลงมาในมุมเดียวแล้วมันได้ไปหอดไซดอก
มันสิขับกันเนาะ
หักหน่อไม้พี่น้องเห็ดสับงามแท้ดินะ
ลง
ไปจิบจีมกันอยู่นี่โอ้ยสะอ่อนเด้นี่ พาพี่น้องมาดูเห็ดป้า เห็ดขอนจ้ะ เห็ดขอนประเทศลาวเอิ้นเห็ดบด กำลังดอกน้อยๆงามๆนี่ดอกมันจะอันนี้เนี่ย ไม่ต้องติเอามีดมาเกาะเอานะคะ นี่ ก็ลงแต่รถมากะมาเก็บเห็ดบด เห็ดขอนภาษาไทยเอื้อนนี่ถือแล้วเห็ดขอน มันออกนคร ภาษาลาวเห็ดบด นี่ สามสิเก็บเป็นงามๆแท้เนาะ ทำไมมันสวยขนาดนี้ โอ้ย อยู่ขอนนี่นะไป จิบจีมกันอยู่นี่ งามอีหลี วิวสวยจ้าเก็บเห็ดนะค่ะ นี่ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ดขอนสดๆจากธรรมศาสตร์จ้ะ ความงามของเพิ่น นี่ สีสดใส นี่มันคือเห็ดบด ว้าวแต่ดอกงามๆ สิออกอีกที่เมื่ออื่นนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดขอน หอมนะพี่น้องเห็ดธรรมชาติต้องเป็นเห็ดปลูก ผสมกับขอนขาว งามอลีอลอ เนี่ยเอาแห่งพ่อ เก็บเห็ดน้ำกันได้จ้าตอนเช้าๆพี่น้อง ตีห้าครึ่ง ยังไม่หกโมงเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันแจ้งไว้เนาะ ตีห้ามันก็แจ้งแล้ว ตอนตีห้าครึ่ง โพดว่าเห็ดบด กินบดดอกพี่น้องเอ้ย หลายแท้ๆ โพดเห็ด แล้วก็เคยมาเห็ดบดเห็ดเห็ดบดหลายมันไปหอดใส่เต็มเลย เอาคอนเดียวก็พอแกงเลยนะคะ เอาคอนเดียวก็พอแกงแล้วจ้า โอ้แม่น้องตีสังสางไหวๆ ขอนน้อยๆแน่ๆมันก็ออกเบิด มันในเห็ดนะพี่น้องเห็ดบดนะเครื่องกระทุงเลย เก็บสิหมก งามแต่แต่ว่า พอดีแกงเลยนะมันอ่อน มึงนี่พี่น้องป้าเห็ด เห็ดสองหมอเลยเด้อค่ะนี่โอ้ยเจ็ดว่างามเด้มึงนี่ พี่น้องสบงามแท้ อืม
หักเนาะ
อ่อนขักอะไร บ่
มีใบใบตองกุ้งเนาะ
บ่ได้มีก่อบ่ได้มีแก่จักดี
ไปทางไหน
แทงได้แบบนี้
ไปหาหน่อไม้ปะ
ป่ะพี่น้องทานน้ำไม้แบบนี้
เบิดคอนเลยพี่
เบิดแต่ได้นี่ ลงมาถอดแต่ได้นี่ได้พี่น้องหนึ่งขอนสองขอน สามสี่ขอน ขอเห็ดบดเราจะไปหาหน่อไม้ต่อนะครับ งามเลย
ดอกมันคือแบบนี้
เก็บบด เออมันจะออกอีกได้นี่เนาะ
โอ้ออก
ต้นน้อยมันยังเป็นจีบจีบยังเป็นตะปุตะปุดอยู่
ดอกหนาค่ะดู
มันฝนตกแห้งแล้วมันชุ่มขักมันแรงงามเห็ดนะมันออกงามมัน คอนมันชุ่มหักดอกน้อยยังไปจีบจีบอยู่เลย
เออขยายแล้วหมดอื่น
นี่ เบิ่งเนี่ยดอกน้อยมันนะ นั่นไง ดอกไม้ยังอยู่ป้ายังอยู่ในกาบไม้อะดอกน้อยมันนะ เออขอนมันต้องขอนมันชุ่มคักอีหลี คนน่ะฝนตกปะแห้ง เมื่อคืนนี่ก็ฝนลินอีก คืนนี้ฝนลินเด้อจ้ะพี่น้องคาลินคอย ต่อในกาบมันยังเต็มมัน มันอื่นมันเก็บอีกรอบเนี่ยก็พอแกงได้เนี่ยนะ เกินพอแกงอีก <laughs> ยังเกินพอแกงเลย
เมื่อกี้เขาไปเสร็จอันนี้มีคือบ่มี
มันได้ออก สิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เถอะจ้าพี่น้อง สิไปหาหน่อไม้ต่อ หาหน่อไม้ต่อนะคะพี่น้องค่ะสบายดีจ้า หาเลาะไปนาผมบ่